หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น user สมมุติหนึ่งหมื่น user ใน user ตัวนั้นหนึ่งเดือนจะเปิด match ไม่ได้สามไม่ให้ไม่เกินสามครั้ง ถึงจะ match จะขึ้น พอเปิดครั้งที่สี่ match จะไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่ามันเกินฮะ total รวมมันเกินสามหมื่นคุณต้องทำการจ่ายค่าที่มันเปิดเกินครับ แค่นี้เอง เข้าใจเข้าใจไหมว่านะ Google ได้เงินจากอะไร Google ได้เงินจากตรงนี้ครับ Google พยายามให้ทุกคนใช้ เอ พี ไอ ของเขา เพื่อที่จะให้เขาสามารถขายจำนวน time ของที่มันเกินขึ้นมาได้ แต่ว่าแต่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 บางคนที่เอามาทำงานอย่างเช่นพวก guest house พวกอะไรเนี่ยนะครับบางที user ที่วิ่งเข้าเนี่ย ไม่น่าจะเกิน สามหมื่น time ต่อ หนึ่ง เดือนหรอกครับจะเป็นส่วนใหญ่เป็นพวกบริษัทขนาดใหญ่ๆมากกว่าระบบหาพวกอ่า navigator ที่ใหญ่ๆมากกว่าที่ยอด time เกินแล้วค่อยค่อยแล้วค่อยคิดเงินไปจ่าย Google อีกทีหนึงเคลียร์นะนะครับพอเข้าใจนะครับ โอเค ตรงนี้เราอยู่ฟีเจอร์ฟรีไม่ต้องสนใจมาก ได้ยัง ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ
ไปคลิก on ครับอาจารย์
ครับ เปิด on เลยครับผมนะครับ